ทุกคนครับมดได้ มาอยู่ในมือแล้วครับหลังจากที่เราจองไปนานครับเขาก็โทรมาเรียกแล้วมีเพื่อนมดหลายคนที่อูดอีดแบบมึงกูยังไม่อยากเปลี่ยนกูว่ามันยุ่งยากแล้วก็กล้องครับดีขึ้นตัว Night Mode เนี่ยดีสุดๆเลยจากที่มดโดนยิง ad เขาเรียกอะไรนะบล็อกเกอร์ท่านอื่นๆเขาเอาไปถ่ายรูปกลางคืนแล้วโอ้โหปังมากครับทุกคนครับมดได้ Galaxy S22 Ultra มาอยู่ในมือแล้วครับ หลังจากที่เราจองไปนานครับเขาก็โทรมาเรียกแล้วมดเลือกเป็นสีขาวมาที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะครับคือการเลือกสีมันสวยทุกสีเลยทุกคนแล้วแต่ความชอบเลยนะครับคือปกติมดเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้วแต่มดรู้สึกว่าเครื่องเก่ามดก็สีดำอ่ะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสีขาวบ้างละกันเนาะก็ feel ดีอันนี้จะเป็นโน้ต20 เครื่องเดิมของมดนะครับขนาดขนาดก็คือเหมือนจะไซส์เดียวกันเลยเหมือนได้เครื่องเก่าที่อัปเกรดขึ้นนะครับมดจะสรุปคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะเอาน้องออกไปซิ่งในวันนี้เนาะ จากที่มดศึกษามาคร่าวๆนะครับในซีรีส์ Galaxy S22 เนี่ยจะมี S22 กับ S22 Ultra ใช่ไหมครับต่างกันตรงที่ปากกานี่แหละซึ่งมดเป็นคนที่ใช้โน้ตมาอยู่แล้วมดเป็นคนติดใช้ปากกาครับเจ้าตัว S Pen เนี่ยจะบอกว่าเหมือนไม่มีอะไรแต่มันช่วยทำให้เราสะดวกสบายได้เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันอ่ะจากน้องคนนี้อัปเกรดมาเป็นอันเนี้ยจากที่มดดูนะครับระบบประมวลผลจะเร็วขึ้นทำนู่นทำนี่ก็จะไวเล่นเกมแล้วเครื่องไม่ร้อนอันนี้ตอบโจทย์สาวก ROV PUBG แล้วก็กล้องครับดีขึ้นตัว Night Mode เนี่ยดีสุดๆเลยจากที่มดโดนยิง ad เขาเรียกอะไรนะบล็อกเกอร์ท่านอื่นๆเขาเอาไปถ่ายรูปกลางคืนแล้วโอ้โหปังมากครับรูปธรรมดาก็ปังรูปกลางคืนก็ปังแต่อย่างแรกเรามาทำการ Smart Switch กันก่อนครับมีเพื่อนมดหลายคนที่อูดอีดแบบมึงกูยังไม่อยากเปลี่ยนกูว่ามันยุ่งยากมันมีสิ่งที่เรียกว่า Smart Switch ครับแอปนี้คืออะไรมันเป็นการถ่ายเทข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ครับไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็สามารถใช้ได้ครับเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่จะย้ายค่ายอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยประสบการณ์ตรงจากคนที่ทำมือถือหายเป็นประจำอย่างมดครับ <laughs> วิธีการกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าเราจะเป็น send data หรือว่า receive อันเนี้ยเครื่องใหม่แล้วก็ receive data ครับเห็นไหมครับมันจะมีมาจาก Galaxy Apple หรือว่า Windows เราก็มาจาก Galaxy เป็นเคเบิลหรือ Wi-Fi มูว่าเคเบิลสะดวกครับในกล่องอ่ะเขาจะมีสายเคเบิลมาให้เรียบร้อยแล้วครับเราก็จิ้มไปเลยเครื่องเก่ากับเครื่องใหม่ของเราแล้วทีเนี้ยไอ้เครื่องเก่าของเราอ่ะก็เสียบปุ๊บก็เลือกมาเป็นที่ send data ครับเขาก็จะซิงก์กันเนาะ เขาประมวลผลเสร็จแล้วครับ เขาจะถามเราว่าเราจะย้ายอะไรบ้างเราก็เลือกเป็น custom ดีกว่า เอ๊ทีเนี้ยก็ติ๊กเลยว่าเราอยากโอนอะไรมาบ้าง setting ต่างๆ home คือมันย้ายมาเหมือนเราได้เครื่องเก่ามาเลยอะทุกคนจริงๆ ทีนี้ก็แค่รอแล้วครับ อย่างเงี้ยเขาบอกว่า10ประมาณ 19 นาทีเนาะ ก็ทิ้งไว้ได้เลย เสร็จแล้วครับทุกคนทุกอย่างเนี่ยกลับมาเหมือนเครื่องนี้ของมดเลยครับแม้แต่ wallpaper เห็นไหมเป็นรูปหน้าเราอยู่แค่นี้เราก็พร้อมเอาน้อง Galaxy S22 Ultra ไปซิ่งแล้วครับ วันนี้มดเอาน้องไปซิ่งที่เมกาบางนาครับเราก็พุ่งตัวไปที่โซนตุ๊กตาก่อนเลยอยากได้ตุ๊กตาเนาะความประทับใจแรกก็คือ Portrait Video ครับมันหน้าชัดหลังเบลอ AI เขาประมวลมาให้ได้ดีมากๆเลยอ่ะมันได้มิติมากๆเลยครับหลังจากนั้นเราก็ลองโหมดถ่ายรูปกันดูครับจะเห็นได้ว่าโหมดถ่ายรูปธรรมดากับ Portrait เนี่ยมิติหน้าชัดหลังเบลอมันต่างกันค่อนข้างเยอะเดี๋ยวมดจะขึ้นรูปเทียบกันให้ดู คือกล้องเขาดีแบบดีกว่ารุ่นเดิมของมดนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยอันนี้คือเรียกได้ว่ามดแทบจะวางกล้องตัวใหญ่ไว้ที่บ้านได้เลยไปอีเกียทั้งทีเราก็ต้องไปมุมมหาชนใช่ไหมครับอันนี้มดไปลองถ่ายรูปครับใช้โหมด photo ธรรมดากับ Portrait ครับก็จะเห็นได้เลยว่า photo ธรรมดาเนี่ยเขาก็จะคมชัดทุกรายละเอียดส่วน Portrait เนี่ย AI เขาก็จะประมวลให้เป็นหน้าชัดหลังเบลอก็ได้มิติไปอีกแบบหนึ่งครับทั้งถ่ายใกล้ถ่ายไกลทำออกมาได้ดีมากๆส่วนโหมด Pro Video ก็ทำได้ดีมากๆครับเขาช่วยกันสั่นได้ในระดับหนึ่งเลยอันนี้คือมดไปถ่ายกับเติร์ดเนี่ยไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับใช้ handheld หรือว่าใช้มือเราถือนี่แหละครับวิดีโอออกมานิ่งดีมากๆครับ มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือตัว S Pen ของเขาเนี่ยแหละครับมันมีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะครับอย่างแรกเลยตอนที่เครื่องเราปิดอยู่ครับถ้าเราดึงปากกาออกมาปุ๊บเขาก็จะขึ้นเป็นโน้ตให้เราเลยครับสามารถขีดเขียนไอเดียต่างๆที่เราเพิ่งนึกออกจดข้อความหรือว่าเบอร์มือถือต่างๆที่เราต้องรีบจดตอนนั้นนะครับเพื่อนๆเคยเป็นไหมพร้อมจดเบอร์ไหมคะเราจะแบบลุกลี้ลุกลนหาปากกาตอนนี้ก็คือดึงปากกามาปั๊บเซ็น แน่นอกจากนี้นะครับที่มดใช้บ่อยอีกหนึ่งอย่างก็คือใช้ในการเซ็นเอกสารครับเวลาทำพวก quotation invoice ให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องเซ็นเนาะเดี๋ยวนี้เซ็นในมือถือก็ง่ายไม่ต้องปริ้นกระดาษออกมาเอาปากกาเซ็นแล้วก็สแกนส่งลูกค้าเนาะทีเนี้ยเราก็ทำทุกอย่างเป็นไฟล์ PDF แล้วก็เซ็นในมือถือได้เลยสะดวกสบายง่ายมากๆครับแล้วก็ใช้ในการเป็นรีโมทถ่ายรูปครับอันนี้ก็สะดวกมากๆครับเราก็แค่เอาโทรศัพท์ของเราไปตั้งนะครับใช้ปากกา S Pen เป็นรีโมทครับกดก็เป็นการถ่ายรูปเราสามารถกลับกล้องหน้ากล้องหลังก็ได้นะครับแค่กดค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นหรือว่าเลื่อนลงกล้องเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าหรือว่าเป็นกล้องหลังให้เราครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งให้เขาซูมให้เราได้ด้วยครับถ้ารู้สึกว่ามันใกล้ไปก็ซูมออกเหมือนปากกาเวทมนต์นะครับกดค้างแล้วทำเป็นวงกลมมันก็ซูมเข้าซูมออกให้เราได้ด้วยอันนี้ก็สะดวกมากๆครับพูดถึงถ่ายรูปก็ต้องแต่งรูปครับปากกา S Pen ทำให้เราสามารถเก็บรายละเอียดต่างๆได้ง่ายมากๆกว่านิ้วมือนะครับอย่างสมมุติเราอยากลบรอยเปื้อนที่เสาเนี่ยก็แค่ซูมใช่ไหมครับแล้วเอาปากกาเนี่ยค่อยๆแท็บลบรวมไปถึงพวกรอยสิวต่างๆก็จะลบได้อย่างง่ายดายด้วยปากกา S Pen เนี่ยครับมันทำให้เราแต่งรูปได้อย่างแม่นยำกว่านิ้วมือมากๆเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ไปลองกล้องกันที่สวนเบญครับอยากรู้ว่าถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างใช้ photo ธรรมดาก็ถ่ายออกมาได้โอเคเลยครับยังไม่ได้ใช้ night mode เลยนะอันนี้ แอบมาสรุปผลกันสักนิดนะครับจากการใช้ของมดนะครับหนึ่งเลยกล้องดีมากๆครับถ่ายรูปสวยจนแทบจะเอาไอ้กล้อง compact หรือว่ากล้องตัวใหญ่ที่เรามีเนี่ยวางไว้ที่บ้านแล้วเราพกน้อง S22 Ultra ออกไปเที่ยวแค่นี้เลยครับไม่ต้องพกกล้องตัวใหญ่แล้วอะทั้งหมด Portrait Night Mode นี้ก็ทำได้ดีมากๆครับรวมไปถึงวิดีโอด้วยครับสายถ่าย vlog หรือทำคอนเทนต์เนี่ยตัว Pro วิดีโอกันสั่นได้ดีมากๆครับไม่ต้องใช้ความพยายามทำให้ตัวนิ่งๆอ่ะตัว S Pen ก็ดีเหมือนเดิมครับเพราะมดอ่ะใช้ตั้งแต่โน้ตนะครับพอมารุ่นนี้ก็เป็น S22 Ultra สะดวกสบายดีมากๆครับอีกหนึ่งอย่างคือพอเปลี่ยนมาไอ้ระบบประมวลผลมันเร็วขึ้นจริงๆครับเข้าแอปนู้นปิดแอปนี้ปุ๊บปั๊บกดแต่งรูปมันเร็วมากๆเลยอ่ะเราก็เล่น ROV มันลื่นแล้วก็ไม่ร้อนครับอันนี้สายเล่นเกมน่าจะ happy นะครับมันหงุดหงิดใจเหมือนกันนะเวลาที่เราเล่นเกมแล้วโทรศัพท์มันร้อนอ่ะต้องแบบถอดเคสอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะอันนี้ไม่เป็นแบบเครื่องไม่ร้อนครับคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับความประทับใจแรกจากการได้ทดลองใช้น้องนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำสรุปจากการใช้สักอาทิตย์2อาทิตย์เนาะเราจะมาทำอีกหนึ่งคลิปแล้วก็เอา Q&A เนี่ยมาตอบคำถามเพื่อนๆด้วยถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาโทรศัพท์ดีๆอยู่นะครับ User Friendly ใช้ง่ายราคาน่ารักก็ลองไปเล่นกันดูครับกับ Samsung Galaxy S22 ครับแล้วก็ S22 Ultra ครับ